Connection ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง วันนี้เรามาพูดถึงเลข 44 กันนะคะ 44 เนี่ยแม่หมอยังไม่เคยพูดที่ไหนเลยเนาะเพราะว่า ใช่ยังไม่เคยพูดนั่นแหละเลข 4 มันเป็นเลขเกี่ยวกับการค้าขายไหวพริบเจรจาสื่อสารอาจจะหมายถึงความฉลาดก็ได้นะแต่มันเป็นความฉลาดในด้านไหวพริบอะ ทีนี้เมื่อ4กับ4มารวมกันมันก็จะกลายเป็นยังไงอะคนคนนี้พูดเก่งสื่อสารเก่ง ทีนี้เลข44เนี่ยมันไม่ใช่เลขเกี่ยวกับการเงินโดยตรงนะแล้วก็มันไม่ใช่เลขเสน่ห์โดยตรงแต่แม่หมอว่ามันเป็นเลขที่เสริมให้ทุกอย่างอะดีขึ้นแต่ต้องดูเบอร์ประกบด้วยนะถ้าเบอร์ประกบไปแตะเลขเสียเนี่ยคือความหมายพังพินาศนะคะทีนี้ คำว่า connection ดีมันมีชัยไปกว่าครึ่งยังไงเราเป็นคนที่สื่อสารเก่งเรามีข้อมูลอะเลข4เนี่ยเขาเป็นคนมีข้อมูลนะเขาเป็นคนรู้แบบเขาเป็นคนไหวพริบดีไงเขาจะไปศึกษาข้อมูลทีนี้คนที่มีข้อมูลคนที่มีเรื่อง connect กับคนอื่นมีเรื่องสื่อสารกับคนอื่นเนี่ย พอเรารู้จักใครเราสามารถเป็นเพื่อนกับเขาได้สื่อสารกับเขาได้เนี่ยโอกาสนะคะในเรื่องการงานโอกาสในเรื่องการใช้ชีวิตนะคะโอกาสในเรื่องความมั่งคั่งเนี่ยมันโอกาสมันเขาเรียกว่ามันพรั่งพรูมันเพิ่มพูนอ่ะมันรู้จักพูด แต่คนที่พูดมากอยู่แล้วอ่ะไม่ควรจะมีเลขนี้อย่างเช่นแม่หมอจะไม่มีเลขนี้เด็ดขาดเพราะว่าถ้าแม่หมอมีเลขนี้เนี่ยโหหูหลับตับไหมกันพอดีแล้วอาจจะการพูดอาจจะกลายเป็นการไร้สาระพูดไปเรื่อยแล้วก็เขาเรียกว่าพูดเพ้อเจ้อพูดไปแล้วมันหยิบจับอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นด้านด้อย มันเหมาะกับคนที่เขาไม่กล้าแสดงออกหรือว่า จริงๆมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกคนพูดเก่งก็ใช้ได้เพราะว่าเลขเนี้ยมันจะไปเชื่อมต่อคนมาให้เราทุกคนเชื่อไหมโอกาสในชีวิตนะมันเริ่มจากการที่เราคุยกับคนเป็นนะ บางคนเนี่ยแบบคุยกับคนไม่เป็นแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรพอคุยกับคนไม่เป็นแล้วโอกาสในชีวิตมันน้อยแต่คนที่เขามีทักษะการคุยเป็นบางทีเขาไปคุยกับคนที่เก่งในเรื่องการทำงานบางทีเราไปได้คุยกับคนที่เขาแบบ เก่งในด้านนั้นด้านนี้กลายเป็นว่าเราได้รับความรู้จากเขาด้วยได้เป็นเพื่อนเขาด้วยแล้วก็ได้ connection ก็คือพอเรามีเพื่อนที่เขาทำงานเก่งๆเนี่ยเราได้ความรู้จากเขาไม่พอนะเวลาเราลงมือปฏิบัติเนี่ยเราสามารถมีคนไกด์นำทางเราอะความผิดพลาดมันก็น้อยใช่ไหมล่ะเนี่ยพอความผิดพลาดน้อยมันก็กลายเป็นว่าเราสามารถที่จะ ทำอะไรได้ประสบความสำเร็จง่ายขึ้นต้องบอกว่าง่ายขึ้นนะไม่ได้บอกว่าประสบความสำเร็จเลยนะต้องพูดย้ำๆหน่อยเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนไปเข้าใจอะไรคลาดเคลื่อนทีนี้แม่หมอเลยมองว่าเฮ้ยเลข44เนี่ยมันเป็นเลขถ้าจะถามว่ามันทำให้คนรวยได้ไหมก็ได้คนเราจะรวยจากคืองานทุกงานบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ช่างมันคือการขายหมด การเป็นครูการสอนการบ้านก็เป็นการขายชนิดนึง ขายหนังสืออะไรอย่างน้อยอ่ะ การที่เราทำอะไรก็ตามในโลกเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นการขายหมดฉะนั้นคนขายก็ต้องมีทักษะการสื่อสารที่ดีการสื่อสารอาจจะไม่ได้แปลว่าคำพูดก็ได้อาจจะแปลว่าการพิมพ์ก็ได้การแสดงออกด้วยท่าทางอะไรสักอย่างก็ได้ฉะนั้นคนที่มีทักษะการสื่อสารที่ดีเนี่ยมันได้เปรียบคนอยู่แล้วตัวเองว่าไหมอย่างแม่หมออะแม่หมอไม่ได้ชมตัวเองนะแต่ถ้าแม่หมอไม่สามารถที่จะสื่อสารออกมาได้ดีในเรื่องนั้นเนี่ย แม่หมอก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันก็ไม่มีคนที่จะมาสนใจเรื่องนี้ถูกไหมการสื่อสารไม่ได้แปลว่าการพูดอย่างเดียวนะการที่แม่หมอทำโพสต์ภาพการพิมพ์การดึงคนเข้ามาทุกอย่างมันคือการสื่อสารหมดฉะนั้นแม่หมอคิดว่ามันสำคัญนะที่เราจะต้องกลายเป็นคนที่มีการสื่อสารที่ดีเพราะว่าการสื่อสารที่ดีเนี่ยนำพาโอกาสทั้งเงินทั้งทองเอาถ้าแม่หมอเป็นคนสื่อสารเรื่องเบอร์ไม่ดีอธิบายไม่ได้พูดไม่เก่งเขาจะมีคนมาซื้อเบอร์กับแม่หมอไหมจะมีคนมาดูดวงกับแม่หมอไหมใช่ไหมการสื่อสารสำคัญมากนะคะฉะนั้น แม่หมอว่าเลข44เนี่ยมีสักคู่ก็ดีแต่ว่าถ้าเกิดแต่ถ้าในเบอร์เนี่ยมันมีอะไรที่เกี่ยวกับเลข4อยู่แล้วอะ4554 4114หรือว่า4224หรือว่า4664อยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปมีเลขนี้ซ้ำอีกก็ได้เพราะว่าอย่างที่แม่หมอบอกอะไรมากเกินไปมันจะกลายเป็นจากเราอะพูดจาทักษะสื่อสารดีกลายเป็นว่าเอ้ยอีนี่ขี้โม้ไอ้นี่ พูดเกินพูดเพ้อเจ้อพูดไปเรื่อยมันอาจจะสร้างความน่ารำคาญได้อันนี้มันแล้วแต่ว่า มันแล้วแต่พื้นฐานคนด้วยนะแต่แม่หมอมองว่าถ้าคนมีความรู้หรือคนจะชอบค้าขายหรือว่าคนที่ต้องใช้ทักษะการสื่อสารการพิมพ์การอะไรต่างๆเนี่ยการมีเลขนี้จะทำให้เรามีไหวพริบที่ดีนะคะแล้วก็ มีทักษะการสื่อสารที่เลิศ แม่หมอว่าดีต่อให้มันไม่ใช่เลขการเงินหรือไม่ใช่เลขเสน่ห์แต่แม่หมอว่าคนพูดเก่งคนที่มีทักษะการสื่อสารดีเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งโอเคขอบคุณที่ฟังจบนะคะฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ berdede6365 จ้า